เย็นนี้ฉันนัดอังแล้ว เขารับปากว่าจะมาหาฉัน
ว่าไงคะที่รัก
นานครับ พอดีวันนี้ผมติดธุระ จะกลับบ้านดึกหน่อยนะ
เห็นไหมล่ะ ฉันว่าแล้ว เขาต้องมาหาฉันแน่นอน นัน
ว่าไงเหรอ
ฉันชอบแฟนแกอะ ฉันขอแฟนแกได้ไหม
ฮะ
เพื่อนสนิทของฉันดันมาชอบแฟนฉัน ฉันควรทำยังไงดีนะ
ฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆ เขาเป็นคนที่โรแมนติกมาก ทุกครั้งที่ฉันเห็นเขามอบความรักให้กับแก ฉันอดใจไม่ได้จริงๆ เลยต้องพูดมันออกมา
ใช่อยู่ แฟนฉันเขาเป็นคนที่โรแมนติกมาก
ทุกครั้งที่เขามารับฉันตอนเลิกงาน เขาก็จะพกของเล็กๆน้อยๆติดตัวมาเซอร์ไพรส์ให้ฉันตลอด
นันครับ นัน
อัง คุณจะมารับฉันทำไมไม่บอกฉันก่อนคะ
ก็ผมรู้ว่าคุณใกล้เลิกงานแล้ว ผมเลยมารอรับคุณไง นี่ครับของที่คุณชอบทาน
ขอบคุณนะคะ
นันแฟนแกนี่ดีจังเลยเนาะ ทุกครั้งที่มารับแก เขาก็จะมีของติดไม้ติดมือมาให้แกตลอดเลย
มันก็แค่ของเล็กๆน้อยๆ มันไม่ใช่ของราคาแพงอะไรเลย สิ่งที่สำคัญอ่ะ ผมแค่อยากทำให้นันเขามีความสุขก็แค่นั้นเอง เราขอตัวไปก่อนนะครับ ไปนัน
บ๊ายบาย
วันนี้วันครบรอบ1 ปีของเรา เขาต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ฮัลโหลค่ะที่รัก
คุณทำอะไรอยู่ครับที่รัก
เพิ่งดูหนังกับมะนาวเสร็จค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วค่ะ
คุณลองมองมาข้างหน้าสิ
ถึงแม้งานจะยุ่งแค่ไหน เขาก็จะรีบทำให้เสร็จแล้วกลับมาหาฉัน ที่รัก ที่รัก คุณกลับมาได้ไงเนี่ย ไหนคุณบอกว่างานคุณยุ่งมาก กลับมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
ก็วันนี้วันครบรอบ1 ปีของเราไง ผมรีบเคลียร์งานที่ต่างจังหวัดให้เสร็จ ก็เลยรีบกลับมาหาคุณ ถ้าผมไม่กลับมา ผมก็กลัวว่าคุณจะน้อยใจผม
อังคุณมาก็ดีแล้วแหละ งั้นนันก็กลับกับอังเลยละกัน ฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ช่วยดูแลนานให้ผม ไว้ถ้าผมมีโอกาสอ่ะ ผมจะมาเลี้ยงข้าวคุณนะ
โอเค งั้นฉันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ในบางครั้งเรื่องที่ฉันไม่ได้พูด เขาก็คอยจดจำเสมอ
มะนาว แฟนฉันมารับแล้ว รีบไปกันเถอะ
ที่รัก วันนี้คุณทำงานเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยสิคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินหม่าล่ากันดีไหม
กินค่ะกิน
นี่ ผมซื้อผลไม้ที่คุณชอบทานมาฝากคุณด้วยนะ
โห ขอบคุณมากเลยนะคะที่รัก ที่รักเนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ อือหือ หวานมากเลย มะนาวแกลองกินดูสิ
ฉันไม่ชอบ แกกินเถอะ เย็นนี้ฉันนัดอังแล้ว เขารับปากว่าจะมาหาฉัน
ว่าไงคะที่รัก
นานครับ พอดีวันนี้ผมติดธุระ จะกลับบ้านดึกหน่อยนะ
เห็นไหมล่ะ ฉันว่าแล้ว เขาต้องมาหาฉันแน่นอน
ผมว่าแล้วคุณยังไม่นอน ผมก็เลยซื้อมื้อดึกมาให้คุณ คุณรีบไปทานก่อนนะครับ
ค่ะ คุณกลับดึกขนาดนี้คุณทำโอทีเหรอคะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมคุยกับหัวหน้ามา วันนี้ผมเลยกลับดึกหน่อยอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะพูดโกหกกับฉัน
นัน ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณด้วยนะ เมื่อกี้เพื่อนของคุณนัดผม
อังคะ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันน่าสมเพช แต่ฉันชอบคุณจริงๆนะคะอัง เพราะทุกครั้งที่คุณอยู่กับนันคุณโรแมนติกมาก ฉันรู้สึกทรมานทุกครั้งที่ได้เห็นภาพแบบนั้น ฉันรู้ว่าฉันไม่สมควรทำแบบนี้ แต่ฉันแค่อยากทำตามใจตัวเองสักครั้งจะได้ไหม
ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วครับ ผมไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติกอะไร สิ่งที่ผมทำลงไปอ่ะ ก็เพราะว่าผมรักนันต่างหากล่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงแบบไหนอ่ะไม่สำคัญหรอก แต่ขอร้อง คุณอย่ามาทำลายความรักของเราสองคนอีกเลย นันครับ ผมไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติกอะไรหรอก สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพราะว่าผมรักคุณไง